ก็มาถ่ายงานให้ดูนะยิงทรายน้ำทั้งหมดนะครับ ก็เลิกงานมาก็ได้จับงานนิดหนึ่งครับ ก็มีชุดแข้งอยู่หนึ่งสองสามสี่ชุดแข้งห้าชุดนะครับ จานไฟหนึ่งสองสามจานไฟสามตัว แล้วก็มีเสื้อสูบหนึ่งสองก็สามตัวกับตัวกัดลายชุดนี้เป็นงานของผม ก็อ่ะให้ดูแล้วกันนี่กัดลายครับ ก็ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ที่จะทำตัวนี่งานกัดลายนะครับ ก็ยิงทรายน้ำแบบกึ่งด้านนะครับ ไม่เอาเงา ก็ตัวนี้คือข้อตัวที่จัดการเรียบร้อย balance ข้อเรียบร้อยแล้ว ก็เอาเรื่องอยู่ครับ ข้อตัวนี้แข็งมาก ก็ตัวนี้เป็นคาบูปากสิบห้าครับ คาบูไม่ยิงทรายนะ ผมล้างเอา ล้างเอาก็สวยแล้วคาบู คาบูไม่อยากยิงตัวผิวมันออกเท่าไหร่ครับ ก็มีงานตัดข้อตัว สี่ศูนย์หนึ่ง อีกสองตัว ก็โอเคครับคืนนี้ครับ